เมื่อวานนี้ ก่อนเที่ยงเล็กน้อย ได้มีเครื่องบินรบของ เมียนมาได้ ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนไทย แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ได้มีประชาชนต่างๆและรวมถึงแฟนคลับของกองทัพอากาศเอง ก็ได้ แสดงทัศนะความคิดความเห็น แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ ไป ตามทัศนะของแต่ละคน ซึ่ง ผมก็ได้มี โอกาสได้อ่านและได้รับฟัง ส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงว่าระบบการป้องกันทางอากาศของกองทัพอากาศนั้น ดีไหม หรือ เครื่องบินของเรามีไว้ เพื่อใช้ในการ แสดงในงานวันเด็กเท่านั้นหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งพูดว่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศนั้น มีวิจารณญาณในการตัดสินตกลงใจ ทำนู่นทำนี่ ดีไหม ช้าไหมช้าเกินไปหรือเปล่า ผมก็อยากจะขอบอกว่าที่ท่านแสดงความเห็นน่ะ ก็มีส่วนถูกต้อง แต่อยากจะบอกว่า ระบบป้องกันทางอากาศของเรานั้น ดีมาก ไม่ได้อ่อนด้อยอย่างที่บางคน แสดงความสงสัยหรือให้ทัศนะ เครื่องบินของเราก็เป็นเครื่องบินที่ดี นักบินของเราเป็นนักบินที่ดีแล้วก็มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ดี และรวมถึงข้อสุดท้ายก็คือ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศนะ ก็มีการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ดีนั้น บางครั้งไม่ได้วัดกันด้วยความรวดเร็ว หากแต่ วัดกัน ด้วยความสุขุม รอบคอบ มีหลักมีเหตุมีผล คำนึงถึงสถานการณ์เล็กสถานการณ์ใหญ่ และที่สำคัญเป็นการตัดสินใจที่พอเหมาะพอควรเหมาะสมกับสถานการณ์ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ เรียนให้ ผู้ที่สนใจแฟนคลับต่างๆของกองทัพอากาศ และพี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับทราบ แต่เอาเถอะครับ ผมจะบอกตามตรงว่า ผมก็เหมือนกับทุกท่านนั่นแหละ ผมก็เดือดเหมือนกัน บางทีอาจจะเดือดกว่า พี่น้องประชาชน อีกด้วย สิ่งที่เรา ดำเนินการไปแล้ว ก็คือเราได้ติดต่อประสาน กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศพม่าเมียนมา ก็ขอให้กำกับดูแล ให้การปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ในเขตแดนของท่านเนี่ย ขอให้อยู่แต่ในขอบเขต ในบ้านของท่าน อย่าได้ล่วงล้ำเข้ามา ซึ่งผมก็ได้รับทราบ ถึงคำขอโทษ และเหตุผล จริงเท็จต่างๆเนี่ยขอให้ว่ากันไปก่อน เขาให้เหตุผลว่า เมื่อวานช่วงนั้นน่ะ สภาพอากาศมันไม่ค่อยดีจริงๆ แล้วมันเป็นการเกิดขึ้นครั้งเดียวครั้งแรก ที่ผ่านๆมาเขาก็ระมัดระวัง แต่ว่า ด้วยสภาพ อากาศประกอบกับภูมิประเทศซึ่งหากจะมองอยู่บน คนที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยบางทีก็ แทบจะเรียกได้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าขณะนี้ได้ ผ่านล้ำหรือตัดผ่านเข้ามา ในบ้านของคนอื่น ก็ฝากขอโทษมาด้วย แล้วก็นอกจากนั้น ในส่วนของทางการทูตในเชิงของทูตทหารนะครับไม่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศ เราก็ได้ใช้ผู้ทูตฝ่ายทหารอากาศของเรา ในการที่จะ เข้าพบ ตลอดทั้ง แสดงจุดยืน ที่จะสอดคล้องกับท่าที ของตัวผมและของกองทัพอากาศ สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไป ก็คือ ด้วยระบบป้องกันทางอากาศของเราเนี่ยซึ่งในที่นี้ก็คือเรดาร์เนี่ยเราจับความเคลื่อนไหวของเขาได้ และรวมถึงเรา มีสายข่าวที่ดี บางครั้งเนี่ย เราสามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าเขาจะปฏิบัติการใน พื้นที่ไหนเพราะเขตแดนระหว่างเมียนมากับไทยเนี่ย ไม่ได้สั้นๆแต่เป็นเขตแดนที่ยาวบางครั้งเขาก็ทำด้านนู้นบางครั้งกับตรงนี้อะไรต่างๆแต่ด้วยการข่าวของเราที่ดีบางทีเราก็รู้ล่วงหน้า แต่ไม่ว่าเราจะรู้เรื่องหน้าหรือเราจะ รู้เฉพาะหน้าจากเรดาร์ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไป เพื่อที่จะไปบินในภารกิจที่เรียกว่า Combat Air Patrol หรือ การบินลาดตระเวนรบรักษาเขต เพื่อแสดงท่าที ว่า พื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ของเรา แต่ถ้าหากว่าเราจับได้ เราก็เช่นเดียวกันเราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไป ออกไปในภารกิจเดียวกันก็คือ การบินลาดตระเวนรบรักษาเขต ประกอบกับ Air Interception ก็คือ การบิน สกัดกั้น แต่เช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนให้ความเชื่อมั่น ในกองทัพอากาศเหมือนอย่างที่ท่านเคยเชื่อมั่นมาตลอด แล้วก็ โปรดไว้วางใจเราครับไว้วางใจเรา ผมก็เหมือนทุกท่านนั่นแหละ ที่ รักชาติ เพราะฉะนั้น ก็ให้คำมั่นว่าการขึ้นไปของนักบินของเรา หากว่าเราพบว่า ทางนู้นยัง พลั้งพลาด จะด้วยเจตนาจงใจหรือ ไม่จงใจก็ตาม เราจะดำเนินการ ในขั้นที่เด็ดขาด แต่ภายใต้การคำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่ เราต้องไม่ทำเรื่องเล็ก ให้เป็นเรื่องใหญ่ หรือเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นะครับก็ขอให้มั่นใจ ผมมีเรื่องที่จะ เรียนให้ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบแต่เพียงเท่านี้ มีคำถามมากมายที่ถามผมก่อนหน้านี้ผมตอบรวดเดียวด้วยคำตอบ อย่างนี้แหละนะครับ
ผบ.ผบคะขอคำถามหนึ่งว่าถ้ามันมีแบบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาตรการเราคือ intercept เลย หรือว่ามันมีขั้นตอนไหม
คือแน่นอนว่า โดยปกติแล้วเนี่ยการป้องกันทางอากาศเนี่ยมันจะมีอยู่3ลำดับการปฏิบัติก็คือ พิสูจน์ฝ่าย สกัดกั้น แล้วก็ทำลายนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมียนมาเนี่ย คือเพื่อน เหมือนสมมติเรามีบ้านนะแล้วเพื่อนพลั้งเผลอเดิน ตัดสนามหญ้าหน้าบ้านนะเราจะยิงเขาตายเลยเหรอมันก็อาจจะเกินไป เพราะฉะนั้นคำว่าการปฏิบัติการที่เหมาะสมเนี่ย มันจึงอยู่ในพื้นฐานของเพื่อนปฏิบัติต่อเพื่อน อันนี้ก็คือสิ่งที่ ผม ก็นำเรียนได้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ ผมเชื่อว่าขณะนี้เขาก็ตระหนักในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วก็ตระหนักในความรู้สึกที่ ร่วมกันของประชาชนชาวไทยที่ไม่ชอบ ถ้าผมเป็นเขาผมก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะ ผมจะ เล่าให้ฟังว่าที่อำเภอพบพระเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่รูปร่างหน้าตายังไงพวกเราทราบไหม
เป็นจะงอยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูกันแล้วกัน ใครมีกระดาษบ้างไหม
ถูกข้องกัน
ผมไม่อยากที่จะใช้ ภาพจากเรดาร์ผมอยากจะเอากระดาษแล้วกันใครมีกระดาษบ้างหรือสอนสักแผ่น
ค่ะ ฟัง
เทียบว่าแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะ ตรงนี้ ด้านซ้าย ก็คือเมียนมา ด้านขวา เป็นไทยก็แล้วกันนะเป็นที่รู้กัน ลักษณะของพื้นที่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะลงมาอย่างนี้ แล้วจะขึ้นได้อย่างนี้ แล้วอย่างนี้ เหมือนหูคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลที่เป็น ที่กองกำลังเมียนมาเขาประสงค์ที่จะดำเนินการเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้ เมียนมาเขาส่งกำลังทางอากาศมา เข้ามา แล้วก็เรดาร์เราจับได้ตลอดก็เราก็จะเห็นแถบปืด แล้วก็มีการปฏิบัติแถวๆนี้ แต่ก็มีบางแถบ ที่หลุดไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นจุดที่ล้ำเข้ามาคือจุดตรงนี้ แต่ผมจะบอกให้ฟังว่าที่เราเห็นเนี่ย มันคือเส้น ของปากกา แต่ถ้าเกิดเป็นของจริงอ่ะมันคืออย่างนี้มันไม่รู้หรอก มันไม่รู้หรอกว่าตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาวกกลับ ผ่านจะงอยตรงนี้ ในห้วงเวลาสั้นๆเขาไม่ได้บินเพื่อที่จะอยู่บนเรา แต่แน่นอนว่า เราต้องยอมรับว่ามันก็มีการผ่าน แต่ว่าการผ่านเนี่ยทางผู้บัญชาการทหารอากาศเขาตอบเราบอกว่า อากาศมันไม่ค่อยดีแล้วนักบินเนี่ยก็ ไม่แน่ชัดเพราะฉะนั้นก็ ผมรับฟังเนี่ยด้วยความ เข้าใจ เราอยู่ตรงกลางผมเข้าใจทั้งการตอบของ ทางกองทัพอากาศเมียนมา และเข้าใจทั้งความห่วงใยของประชาชนชาวไทย เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ตามอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว เราก็จะทำในสิ่งที่เหมาะควรก็ขอให้เชื่อมั่นในกองทัพอากาศเถอะ
ผอคะ
ว่ามี